ภารกิจต่อไปนะครับโทริโน่กำลังย่องมาล็อกคอซีเจเลยนะครับว่าเฮ็ดหยังอันนี้คอยหายใจบ่ออกเลยอย่าเฮ็ดคอยคอยขอโทษหลายๆแล้วก็ซีเจก็หันมาด่าโทริโน่นะครับเจ้าบ้าไปแล้วบอกอยู่ดีๆก็มาล็อกคอข่อยเอาขอโทษหลายๆทดสอบปฏิกิริยาเจ้าซื่อๆว่าเจ้ายังมีปฏิกิริยาว่องไวอยู่บ่แล้วก็โทริโน่นะครับก็อยากจะให้ซีเจไปส่งของให้พวกของโทริโน่หน่อยเพราะว่าตอนนี้พวกของโทริโน่กำลังลำบากแล้วไม่มีอุปกรณ์ในการต่อสู้นะครับก็อยากจะให้ซีเจไปส่งของด้วยการขับเครื่องบินไปส่งให้นั่นเองนะครับซึ่ง ซี เจ ก็ไม่อยากไปอยู่แล้วครับแต่ว่าโทริโน่ก็บอกว่าให้ไปทำเพราะว่าพี่สวิตของนายน่ะกำลังติดคุกขี้ไก่อยู่ตอนนี้แล้วภารกิจนี้นะครับเราก็ต้องบินไปส่งของให้กับลูกน้องของโทริโน่ไม่ใช่ลูกน้องสิก็คือเพื่อนร่วมงานของโทริโน่นั่นเองนะครับถ้าเราบินสูงไปนะครับเราก็จะโดนเรดาร์จับได้นะครับก็ระวังด้วยนะครับแต่ว่า ซี เจ มีพลังวิเศษนะครับ ซี เจ ก็เลยไม่กลัวอะไรนะครับก็จะบินสูงหรือว่าบินต่ำก็ไม่มีผลอะไรนะครับสำหรับ ซี เจ นะแต่ถ้าบินสูงก็จะมีเครื่องบินขับไล่ด้วยนะครับแต่ว่า ซี เจ ก็ใช้พลังวิเศษเพื่อที่จะให้มันบึ้มลงนั่นเองนะครับนี่ก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับก็ให้เรามาที่วงกลมสีแดงนี่เลยนะครับก็จะเป็นการส่งของนั่นเองนะครับนี่ก็ปล่อยของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้เราบินกลับไปที่สนามบินของเราเลยนะครับที่ ซี เจ ซื้อไว้นั่นเองนะแล้วจากนั้นให้เรามาลงจอดที่สนามบินนะครับภารกิจนี้ก็จะเป็นอันสำเร็จเลยนะครับแต่ว่าผมมาจอดไม่ตรงสนามบินนะครับขอถอยหลังกดแป๊บนึงแล้วกันนะครับขอถอยหลังให้มันตรงจุดสีแดงๆนี่เลยนะครับเดี๋ยวก็ถอยก่อนนะถอยถอยถอยแล้วก็ลงจากเครื่องบินนะครับภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผม พูดว่าครับยากระเบิดทิมแอมโหลด ภารกิจต่อไปนะครับสายลับของโทริโน่ก็ดันทรยศเสียเองนะครับก็ใช้พลังวิเศษไม่ได้นะครับสำหรับ cutscene นี้นะก็ใช้ไปก็ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับ ซี เจ ก็ต้องไปหลบที่กล่องนี่นะครับแล้วพวกนี้นะครับก็กำลังขนกล่องอยู่นะครับแม่แดดมันช่างจ้าเสเหลือเกินนะครับแล้ว ซี เจ ก็กำลังลีเบิงอยู่นะครับก็มาลีเบิงอยู่นำโทริโน่นะครับแล้วก็โทริโน่กลับมาแต่สายกระโบหูครับ ซี เจ ก็ตื่นเลยทีเดียวครับเพราะเพราะว่าได้ยินเสียงโทริโน่นะแล้วก็โทริโน่ก็อธิบายให้ ซี เจ ฟังนะครับบอกว่าพวกนี้นะมันจะขโมยระเบิดของรัฐบาลไปขายนะครับแต่ว่าซุ่มนั้นบ่ฮู้แหละครับว่ามีเจ้าของแล้วสนามบินนี่แล้วก็โทริโน่ก็อยากจะให้ ซี เจ ไปจัดการให้เลยนะครับก็จัดการให้เฮียนนะครับแล้วก็ระวังระเบิดนะเด้อถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ดีเจ้าอาจสิเละเป็นขี้ข้าเครื่องบินนั่นก็ได้ แล้วก็ให้เราขับรถขึ้นไปเครื่องบินเลยนะครับก็ขับเข้าไปเลยนะก็ขับให้ทันด้วยนะครับแล้วก็ระวังอุปสรรคด้วยนะครับที่มันปล่อยออกมานะครับถ้าชนแล้วมันก็จะทำให้เราเสียหลักนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพลังวิเศษก็พลังวิเศษว่าสั้นพลังวิเศษก็ใช้ไม่ได้นะครับพอ ซี เจ ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีของลอยลงมาแล้วก็ชนรถของ ซี เจ ตกลงไปแล้วนะครับแล้ว ซี เจ ก็ต้องมาแย่งร่มชูชีพกับคนคนหนึ่งนะครับที่มันจะมีร่มชูชีพอยู่นะครับก็ซุมนี้นะครับมันก็จะมากับ ซี เจ นะครับมันคือหาวแท้ฮึนี่แล้วก็ให้เรามาแย่งร่มชูชีพกับหมอนี่เลยนะครับแล้วนี่ก็เก็บไปเลยนะแล้วก็ห้ามใช้ปืนด้วยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับให้ใช้แค่ระเบิดที่กดปุ่มนะครับก็เราก็ให้เราวางไปเลยนะครับวางกี่อันก็ได้นะครับนี่วางเลยเอาให้เฮี้ยนไปเลยนะครับ ซี เจ ก็วางเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้เราวิ่งออกไปจากเครื่องบินนี่ก่อนนะครับแล้วก็ ซี เจ ก็จะกดระเบิดนั่นเองนะครับเครื่องบินนี้ก็จะระเบิดแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับนี่ ซี เจ ก็โดดลงมาอย่างเท่เลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับก็ต้องให้มาภายในเวลาสองทุ่มถึงหกโมงเช้าด้วยนะครับแล้วก็จะเจอกับ The Two นะครับที่กำลังทำอะไรก็ไม่รู้นะครับในเครื่องบินซากเครื่องบินนะครับก็กำลังเล่นท่ายากอยู่นั่นเองนะครับทั้งๆที่แบบว่าแก่แล้วก็ยังจะทำนะครับเดี๋ยวกระดูกหักเอานะครับแล้วก็ The Two ก็พูดกับ ซี เจ นะครับ ซี เจ ก็หาไม่เจอนะครับแล้วก็มาเจอตรงที่ซากเครื่องบินนะครับก็ The Two กำลังรำอยู่นั่นเองนะ ซี เจ ก็งงว่าทำไปทำไมเนี่ยลงมาแม่ตกมาคอยบรับผิดชอบได้ข้อหักคอยกระบส่งโรงพยาบาลเด้แล้วจากนั้นนะครับ The Two ก็โดดลงมาแล้วก็เกือบจะล้มเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังประคองตัวเองได้นะครับถึงแม้จะแก่แล้วนะแล้วก็ The Two นะครับก็อยากจะให้ ซี เจ ไปลักของสักอย่างนะครับอยู่นำค่ายทหารขอลงนะครับอ้ายผมกราบตีนให้อ้ายก็ได้ครับผมอยากให้อ้ายไปเอามาให้ข่อยอีหลีบ่สั่นข่อยสิจูบเจ้าคือนี่ดิมามามาก็มาเออเออเออโอเคโอเคเดี๋ยวข่อยไปก็ได้อย่าเฮ็ดคือสี่ข่อยขนลุกขอบคุณหลายๆครับข่อยอยากกราบเจ้างามๆเลยแล้ว The Two นะครับก็มาส่ง ซี เจ ถึงค่ายทหารเลยนะครับแล้วก็ไล่ ซี เจ ให้ลงจากรถเลยทีเดียวนะครับลงไปแล้วก็ ซี เจ ก็โมโหนะครับก็ใช้พลังวิเศษเลยนะครับเพราะว่า ซี เจ โกรธแค้นมากนะครับแล้วก็ The Two ก็ไหม้เกรียมเลยทีเดียวนะครับไม่เป็นไรนะครับ The Two ก็สามารถฟื้นได้นะครับแล้วก็ที่ตั้งตรงนี้นะครับก็จะมีห้องใต้ดินอยู่นะครับก็สามารถเข้าได้ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะไม่เปิดต้อนรับนะครับเราก็ต้องเข้าอีกทางนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้แน่นอนแล้ว ซี เจ ก็บุกเลยนะครับ ซี เจ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเพราะว่า ซี เจ มีพลังวิเศษนะครับยิง อาร์ พี จี ไปหนึ่งนัดเลยทีเดียวนะครับก็โดนอยู่นะครับ ซี เจ ไม่เป็นต้องหลบในที่มืดนะครับ ซี เจ ก็รัว อาร์ พี จี ใส่เลยนะครับจิ้ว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  นี่แล้วก็ให้เรามาเข้าตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นกรงเหล็กอยู่นะครับนี่ก็ให้เราโดดเข้าเลยนะครับมันก็จะมีขวดที่มันตั้งไว้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับยิงได้มั้ยนี่อ้าวแต่ว่าขวดลอยได้ซะงั้นนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องของเรานะพอเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีหัวใจที่หมุนสามร้อยหกสิบองศาอยู่ที่นี่นะครับก็สามารถเก็บได้นะครับแต่ว่า ซี เจ ไม่จำเป็นต้องเก็บนะครับเพราะว่า ซี เจ มีพลังวิเศษป้องกันตายอยู่นั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมีบอดี้การ์ดด้วยนะครับ ซี เจ ก็ต้องบุกเข้าไปนั่นเองนะครับโอ้โหกว่าผมจะหาทางมานี่ได้นะครับก็อันดับแรกเราก็ต้องมาเอาคีย์การ์ดก่อนนะครับก็มาเพื่อที่จะมาเปิดประตูตรงนี้นะครับเรายังไม่มีคีย์การ์ดนะเราก็ต้องมาเอาคีย์การ์ดจากคนคนนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับคีย์การ์ดครับลูกพี่แล้วก็ให้เรามาที่จุดสีแดงเลยนะครับเราไม่จำเป็นจัดการคนนี้ก็ได้นะครับสงสารนะครับก็ปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เราเข้ามาตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นบันไดยาวลงไปนะครับ ซี เจ ก็ต้องใช้ jetpack ในการลงมานั่นเองนะครับนี่ก็มันก็ไม่เปิดให้นะครับแล้วก็ Black Project นี่นะครับก็คือ jetpack นั่นเองนะครับแต่ว่า ซี เจ ก็เสกมาได้อยู่นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ jet นี้นะแต่ว่ามันก็ต้องเก็บก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ประตูมันเปิดให้นะครับถ้าไม่เก็บมันก็ไม่เปิดให้นะแต่ว่า ซี เจ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับ ซี เจ ใช้ตัวที่เสกมาก็ได้นะครับลอยขึ้นไปมันก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จากนั้นให้เราบินมาหา The Two เลยนะครับ The Two ก็จะเอา Black Project นี่กลับไปเลยนะครับเอาเงินค่าขนมมาให้ผมนะครับผมอยากได้แต่ว่า The Two ไม่สนใจนะครับก็ขับรถหนีไปเลยทีเดียวนะครับ แล้ว The Two ก็โทรมาหา ซี เจ นะครับทั้งๆที่ทิ้ง ซี เจ ไว้ที่กลางภูเขาเลยทีเดียวนะครับ The Two ก็อยากจะให้ ซี เจ ไปหาที่สนามบินที่ ซี เจ ซื้อมานั่นเองนะครับมาหาด่วน
What the fuck?
แล้วก็ให้เรามาหา The Two ตามที่สัญญาเลยนะครับ ซี เจ ก็นั่งรอจนเมื่อยแข้งแล้วนะครับแล้วก็เจอ The Two กำลังหัดขับ jetpack อยู่นะครับแล้วก็ล้มไปแล้วนะครับเกือบกระดูกหักเลยทีเดียวนะแล้วก็ The Two นะครับก็พูดคำประหลาดประหลาดให้ ซี เจ ฟังนะครับก็คือ blah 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 นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจพากย์นั่นเองนะครับหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับ <laughs> ก็คือศักราชใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว ซี เจ ตอนนี้ฉันอยากให้นายไปขโมยของโดยใช้ jetpack นี่หน่อยมันเป็นของสำคัญกับข่อยอีหลีเด้ ซี เจ เอามาให้ข่อยแน่ข่อยอยากได้ข่อยอยากจะเอาไปโชว์ในเฮือนมันเป็นสารสีสีเขียวๆดอกข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันคืออีหยังเอาไปเอามาให้ข่อยแน่เออเจ้าบ้าไปแล้วบ่อยากเอามาให้หยังอันสารเขียวๆนะแล้วก็เจ้าก็บ่ฮู้นำว่ามันคืออีหยังเสียให้ข่อยไปลักเหียเอามาให้หยังข่อยอยากฮู้เอามาให้ข่อยโลดข่อยอยากได้เอามาให้ข่อยแน่ขอขอลองข่อยขอลองอีหลีข่อยขับ jetpack บ่เป็นซื่อๆข่อยเลยอยากให้เจ้าขับให้แน่ครับไปเอามาแล้วก็ The Two ก็โม้ให้ ซี เจ ฟังนะครับว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ ฟาวแลนเลยครับฟาวแลนหนีไปหลบภัยก่อนนะครับ แล้วจากนั้นให้เรามาที่ทางรถไฟเลยนะครับของที่เดอะทูต้องการนะครับมันก็จะอยู่ที่รถไฟคันนี้แหละนะครับรถไฟขบวนนี้นะก็จะมีทหารป้องกันอยู่นะครับให้เราจัดการทหารก็ได้นะครับแล้วก็ให้เรายิงกล่องดูนะครับว่ามันจะได้ของที่เดอะทูต้องการอยู่หรือเปล่านะครับบางอันก็ไม่มีนะครับก็ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับพอเจอแล้วเราก็เอาไปให้เดอะทูที่สนามบินของเราเลยนะครับก็บินไปอย่างเท่ๆนะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ซี เจ ก็ใช้พลังวิเศษด้วยนะครับเพื่อที่จะจัดการพวกนั้นนะครับมันชอบยิง ซี เจ ซะเหลือเกินนะครับทั้งๆ ซี เจ ก็ยังไม่ได้เปิดก่อนนะแล้วก็ให้เราเอาของมาให้เดอะทูเลยนะครับ ซี เจ ก็สงสัยนะครับว่าไอ้เขียวๆนี่มันคืออะไรนะครับมีรังสีด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเดอะทูก็บอกว่าขอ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 นะครับแล้วก็โอ้มันคืองามแท้มันคือสวยแท้แล้ว ซี เจ ก็สงสัยนะครับว่ามันคืออหยังข่อยกระบุฮูบ่ต้องฮูข่อยสิกอดไว้ข่อยสิเอาไปนอนนำอย่าเข้ามาใกล้ข่อยแล้วก็เดอะทูนะครับก็รีบขึ้นรถหนีไปเลยทีเดียวนะครับโอเคยินดีดีซอยเดอร์แล้วก็สารสีเขียวที่เดอะทูได้รับนะครับตัวเกมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนี่แหละนะครับพอเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับส่วนแบ่งนี้ด้วยนะครับที่มันหมุนสามร้อยหกสิบองศานะครับก็สามารถมาเก็บได้ทุกเมื่อนะครับ และนี่ก็คือภารกิจเสริมอีกหนึ่งภารกิจนะครับก็คือภารกิจ Dirt Track เลยทีเดียวนะครับก็อันนี้ก็เป็นการแข่งรถนะครับ ซี เจ ก็ใช้พลังวิเศษก็ง่ายๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่แข่งให้เราชนะนะครับแต่ว่า ซี เจ ตัวนี้ปีนแล้วก็รถกำลังจมดินเลยทีเดียวนะครับตอนนี้รถกำลังไฟไหม้นะครับเพราะว่า ซี เจ มันไม่สามารถขึ้นได้นะครับถ้ารถยังไฟไหม้อยู่นะครับนี่ก็ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ารถจมดินนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ยังขี่ไปได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ภารกิจนี้นะครับพอเราแข่งจบแล้วนะครับเราก็จะได้รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน เหรียญด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะได้รถคันนี้มาอยู่หน้าสนามแข่งอันนี้ด้วยนะครับก็ภารกิจนี้นะครับจะมาทุกๆวันพฤหัสหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็วิธีการกดดูนะครับก็ให้เรากดแท็บค้างไว้นะครับเราก็สามารถดูได้นะครับว่ามันเป็นวันอะไรนะครับก็ตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันเสาร์นี่แหละมั้งนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็อยู่สนามที่เดียวกันนะครับก็จะมาคนละวันนะครับก็จะเป็นให้เราเก็บแต้มนั่นเองนะครับก็จะเป็นวงกลมสีเขียวสีแดงสีเหลืองนะครับสีเขียวก็จะได้หนึ่งแต้มสีเหลืองก็จะได้สองแต้มสีแดงก็จะได้สามแต้มนั่นเองนะครับก็ภารกิจนี้ครับก็ให้เราเก็บแต้มให้ถึงสามสิบแต้มนะครับภารกิจนี้ถึงจะผ่านได้นะครับหรือว่าจะเก็บให้ครบเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมเก็บไม่ครบนะครับเพราะว่าผมเล่นยังไงก็เก็บไม่ครบสักทีนะครับผมก็เก็บแค่สามสิบแต้มก็พอนะครับแล้วก็สองภารกิจนี้นะครับก็มีผลต่อ save ของเราด้วยนะครับถ้าไม่ทำ save ของเราก็จะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ภารกิจนี้นะครับพอเราเล่นจบแล้วนะครับเราก็จะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันทำไมเป็นแบบนี้โอเคมาแล้วครับก็เราก็จะได้รถคันนี้เลยนะครับที่ผมระเบิดไปแล้วนะ